ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคา บิตคอยน์ กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆเช้าวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับที่สิบแปดนะครับเพื่อนๆก็ เมื่อวานนี้นะผมอัพคลิปไปนะก็ หัวเรื่องเป็น ถึงที่หมายจบการนำทางนะครับก็คิดว่าน่าจะต้องมีการทุบนะครับเกิดขึ้นนะ ก็ คิดว่าน่าจะจบคลื่นที่มันขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเช้านี้มาดูนะว่าแท่งเทียนหน้าตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ บิทคอยน์ นะแท่งเดย์วันนี้เพื่อนๆดูนะโดจิเป็นดาบเลยนะครับเพื่อน เรียกว่าอีกสี่สิบนาทีผมว่าไม่หนีจากนี้แหละนะ ปิดประมาณนี้เป็นเสี้ยนๆข้างบนนะครับ ก็ระมัดระวังแล้วกันเนาะตรงนี้เนี่ยมันก็เด้งขึ้นทำ all time high แหละนะครับเพื่อนไปที่ หนึ่งแสนแปดพันสามร้อย นะครับ ก็ อาจจะเป็นเป้า ใน time frame ไม่ย่อยแล้วกันเนาะเป็นแบบ เป้าเหมือนเป้าไว้ชนแล้วก็อาจจะมีรูดนะครับส่วนโซนนี้นะก็เป็น เป้าหนึ่งนะที่ผมเคยตีไว้เนาะมันมี อ่า หนึ่งแสนหกพัน ถึง แปดพัน ประมาณนี้นะเราก็คิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะต้องรูดลงนะครับตรงนี้นะก็ จะประมาณนี้เนาะแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่าจริงๆมันจะขึ้นต่อไหมนะแต่ว่าพอแท่งออกแนวเป็นโดจิเซียนบนเนี่ยแสดงว่ามีคนขายลงมาค่อนข้างเยอะนะ ก็ต้องลองลุ้นดูแท่งหน้านะถ้าแท่งหน้า ลงมาแล้วแบบมัน หลุดเนี่ยมาลงมาแถวสักแสนสี่พันหรือ สามพัน นะครับ หรือลงมาตุยๆก่อนแล้วก็อีกแท่งนึงลงมาอย่างนี้นะครับก็ทรงไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนก็เริ่มจะเป็นยอด เจ ดี ขึ้นมาแล้วนะครับ จะประมาณนั้นเนาะ นี่นะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดลงมาปึ๊ดลงมาปิดแถวแสนสี่พันนะครับแท่งหน้าเนี่ยเป็นแท่งแดงแป๊ดลงมานะก็ เสียวๆนะครับเพื่อน ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะติดดอย <laughs> นะก็จะประมาณนี้นะครับใน Time Frame Day ก็ Stochastic อยู่ในโซน overbought นะครับเพื่อนตัว อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ overbought ทุกอย่างดูเหมือนจะดีมันมันไม่ใช่ดีนี่มันอยู่ในโซน overbought ทั้งหมดนะครับก็จะมีตัว แมค ดี นะครับเพื่อนที่ กลับมาพลิกมาเป็นคอร์สขึ้นนะเพื่อนเนี่ยตรงนี้นะ อ่า ก็เลยแบบเอ๊ะมันคอร์สขึ้นนะเว้ยอ่าแต่คอร์สขึ้นไม่ได้แปลว่ามันจะขึ้นตลอดนะมันก็อาจจะแบบ อาจจะ คอร์สขึ้นเพื่อลงต่อหรือเปล่านะอันนี้ก็มันก็ต้องไปสร้างฐานใหม่นะครับ ก็รอดูนะรอลุ้นดูนะครับว่า มันจะออกท่าไหนนะมีโอกาสที่มันจะรูดลงต่อได้อยู่นะครับตรงนี้นะ ผมก็แค่สันนิษฐานนะครับเพื่อนก็มีความเสียวๆนิดนึงนะครับก็รอดูแท่งพรุ่งนี้นะครับอีกทีหนึ่ง confirm โอเคเดี๋ยวมาดูสี่ชั่วโมงกันต่อนะครับสี่ชั่วโมงนะครับหน้าตา แท่งก็จะประมาณนี้นะครับก็มันมีเป็นเสี้ยนไปเมื่อตอนประมาณ แท่ง ปิด ตอนห้าทุ่มนะครับแท่งห้าทุ่มเนี่ยก็คือพุ่งขึ้นไปแสนแปดพันหลังจากนั้นลูดลงมาแถวแสนหกพันนะครับก็ ออกแนวว่า เนี่ยเป็นมีคนเซลลงมาตลอดเวลานะเพื่อน ก็ จะมีแค่แท่งเช้านี้นะที่มีดึงแบบเหมือนซื้อสู้นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะจริงๆมันต้องรอดูแหละนะว่า มันค่อยๆลูดลงมาหรือเปล่านะครับก็ ถ้าจะรับนะครับถ้าเกิดจะลองเสี่ยงรับเนี่ยแนะนำว่ามารับแถวโซน อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ของสี่ชั่วโมงเนี่ยก็น่าสนใจนะครับตรงนี้นะแสนกับ สี่พัน นะก็อาจจะเป็นแนวเด้งนะครับ จะประมาณนั้นเนาะหรือว่าให้มันถึงโซนนี้ก่อนแล้วก็รอมีแท่งเขียวอะไรเกิดขึ้นก่อนนะครับค่อยค่อยพิจารณาซื้อก็ได้นะครับตรงนี้ นะก็เป็นการชะลอตัวการขึ้นไปแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับก็ บวกลบนะไม่รู้ว่าจะนับประมาณอย่างนี้ได้ไหมนะตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับ เคลียร์ทิ้งทั้งหมดเลยอ่ะ ตรงนี้นะครับเนี่ยเรามองตรงนี้เป็น ชุด A ขึ้นไป sideway up นี่เป็น B แล้วเดี๋ยวมี C ลงมานะครับถ้าออกแนวนี้จริงนะครับก็ลองมาตีเป้าเป็นแบบ project ลงนะว่า เฮ้ยประมาณไหนได้บ้างนะครับ ออกแนวชุดนี้แล้วกันเนาะอ่ะ ชุดประมาณนี้นะครับ <laughs> ดูไม่ค่อยดีเลย <laughs> ลงมาแถวสักเอ่อแสนหนึ่งพันนะครับหรือหนึ่งแสนนะครับโอเค <laughs> ใกล้เคียงนี้น่าน่าจะดีนะครับถ้ามันลงมาจริงนะอ่าแต่ตรงนี้นะมันอาจจะยึกยักยึกยักยึกยักนะลงมานะเป็น A B C X A B C ในคลื่นย่อยหรือว่าเป็นหนึ่ง สอง สี่ ห้าอะไรประมาณนี้เนาะถ้ามันลงมาอย่างนั้นก็ เออก็มารับแถวแถวโซน อ่าหนึ่งแสนหรือต่ำหนึ่งแสนเนี่ยก็น่าสนใจนะครับตัวนี้นะ ออกแนวจะประมาณนี้นะอันนี้คือโปรเจกต์ว่ามันจะลงนะครับ เดี๋ยวดูอินดี้ตัวอื่นดิ อ่าอินดี้สี่ชั่วโมงนะครับนี่เริ่มจีบลงนะครับ แม็กดีนะเริ่มแบบเหี่ยวลงนะครับ ซึ่งมันขัดแย้งกับ time frame day นะเมื่อกี้ day มันงัดนะ day มันงัดสู้แต่อันนี้มันทุบลงนะครับก็รอดูว่า time frame ไหนจะชนะนะครับตัวนี้นะก็ ลุ้นๆนะครับเพื่อนว่าตัวเนี้ยถ้าถ้ามันจะลงจริงๆนะมันต้องฟึดแล้วก็เด้งขึ้นแล้วก็ลูดลงอย่างเงี้ยนะอ่ะก็เดี๋ยวเราค่อยมาดู กันตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้มันกำลังสู้กันอยู่นะครับบางทีมันอาจจะขึ้นไปเลยนะอ่ะอันนี้แต่เป็น scenario ที่แบบ มองเป็นแง่ร้ายหน่อยนะเนี่ยลูดลงมาตรงนี้นะครับจะประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดูหนึ่งชั่วโมงกันต่อนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ ดูตามสัญญาณ Stochastic ดีกว่านะครับ เรามาเล่นในชุดย่อยๆนะครับ เปิดตรงนี้นะครับอ่า Stochastic นะครับเพื่อนก็ อยู่ในโซนที่เรียกว่า ลูกผีลูกคนแล้วแหละนะครับนี่นะถ้าเอาแบบ ตีเป็น trend line นะก็ลงมาจะจุ่มเทรนอยู่แล้วนะนี่ตรงนี้นะที่จริงแอบทะลัก trend line ลูดลงมาหน่อยๆนะครับตรงนี้นะก็ถ้า ถ้าหลุด super trend นะครับลงมาปิดเป็นแท่งแบบอย่างนี้นะ เทรนจะเป็นเทรนลงนะครับก็ไป support กับสมมติฐานที่คุยไปเมื่อตอนเมื่อกี้นะในสี่ชั่วโมงนะครับเมื่อ ก็ต้องลุ้นละนะครับตรงนี้นะว่าเขียวตรงนี้สู้ขึ้นไปนะครับไปได้ถึงตรงไหนแล้วก็หักลงอย่างนี้ไหมนะครับถ้าหักลงอย่างนี้นะครับก็เป็นไปตามสมมติฐานนะครับก็จะตีเป้าในโซนตรงนี้ได้แบบประมาณอย่างนี้นะ ฟึบฟึบฟึบประมาณนี้เนาะ ก็จะอยู่ประมาณแสนหนึ่งนะโดยประมาณนะอันนี้เป็นมโนนะมโนต้องบอกอย่างนี้ว่ามโนนะครับก็มโนว่าเฮ้ยมันควรจะต้องลงได้แล้วนะใกล้ๆคริสต์มาสอีฟแล้วด้วยนะอ่าไม่แน่นะอาจจะ ลงมาเพื่อขึ้นแล้วก็ลงอย่างนี้นะอ่าทำเป็นแบบ ฉีกแหวกแนวนิดนึงนะอ่าจะประมาณนี้นะครับเป็นต้นคริสต์มาสแล้วกันนะ <laughs> เออ ไม่แน่นะครับเมื่อนไม่แน่นะอ่าแต่ผมก็เสียวๆนะแถวคริสต์มาสเนี่ยคริสต์มาสปีใหม่เทศกาลอะไรพวกนี้เนาะเขา ขายขายเหรียญมาเป็นเงิน fiat หรือเปล่าแล้วก็เอามา เอามาแตะเอียเอาไม่ใช่เอามาแบบ เออใช้จ่ายอะไรอย่างงี้ไหมผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้นะก็ เดาๆนะครับเดาๆแต่ประมาณนี้นะก็มีแนว support ตรงนี้นะไม่ควรหลุดนะครับอ่าเดี๋ยวผมวาง alert รอไว้เลยดีกว่านะครับว่าถ้า มันปิดแล้วหลุดนะเอาอย่างนี้แล้วกันตรงนี้ฮึบอ่าถ้าปิดแล้วหลุดนะ เฮ้ย เปลี่ยนเป็น short ดีกว่าไหมอ่าแต่ดูเหมือนเช้านี้ปิดนี้หลุดเลยนะเนี่ย <laughs> อาจจะประมาณนี้นะอ่ะ bias นิดนึงนะเอียงเอียงให้เขาหน่อย โอเค เมื่อบาร์ปิดนะครับ หลุดแนวรับสำคัญนะ แต่จะหลุดมาเพื่อสร้างฐานนะตรงนี้นะอ่าก็ มันจะมีแนวแนวใหญ่ที่แบบ รับอยู่นะอยู่แถวตรงนี้นะนี่ผมตีประมาณอย่างนี้แล้วกันเนาะตรงนี้บางทีอาจจะเป็นแค่ย่อนะย่อลงมา หกสิบเอ็ดจุดแปด แถวโซนนี้นะครับอ่ะก็ลองดูแล้วกันเนาะมันไม่รู้นะว่ามันเป็นท่าไหนนะผม project ไม่ถูกหรือลงมาตรงนี้เป็น A B C นะอ่ะก็ขึ้นกับว่าตอนมันเด้งขึ้นตรงเนี้ยมันจะเด้งขึ้นไปขนาดไหนนะครับเพื่อน อันนี้มีสัญญาณซื้อใน Ethereum นะครับ อ่ะจะประมาณนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับถ้าถ้าเกิดว่าตัวนี้นะครับลงมา หนึ่งชั่วโมงมา oversold เรียบร้อยเด้งขึ้น overbought ไม่ผ่าน high เดิมรูดลง oversold แล้วหลุด low ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณแบบลงแบบเข้มๆชัดเจนนะเป็น เป็นแบบความเข้มในการลงนะครับตรงนี้เนี่ยกลิ่นตุยไม่ดีมีอยู่อันนึงนะครับก็คือ ชุดชุดย่อยนะน่าจะเป็นสิบห้านาทีชุดตรงนี้มันฐานมันพังแล้วนะเพื่อนเนี่ยมันหลุดแล้วนะครับก็เสียวๆนะตรงนี้นะเนี่ยแท่งนี้มันก็แดงใหญ่เหลือเกินนะแท่งชั่วโมงเนี่ยตรงนี้นะอ่ะ เป็นชุด เอ บี ซี นะครับเด้งขึ้นเพื่อลงต่อไหมนะครับเด้งอาจจะไม่สูงลงเลยหรือเปล่านะอันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับเพื่อน แอบกระซิบผมเองแอบไป short ไว้แถวๆตรงนี้แล้ว <laughs> นะเออของ Bitcoin นะก็ไม่เป็นไรนะถ้ามันเด้งขึ้นมาเราก็แค่ปิดตรงทุนนะครับได้มาทุนค่อนข้างดีนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูฝั่ง Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum มีลงเข้มนะเพื่อนเนี่ย ถึงที่หมายจบการนำทางจริงๆนะ Ethereum นะครับก็เอาเป็นว่าผมนะ ไป ได้ทำการเล่นไปตามสูตรพี่ที่เขามากระซิบบอกนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นสูตรอะไรที่ถูกต้องหรือเปล่านะหรือผมนับผิดไม่รู้ไม่ไม่เข้าใจในที่พี่เขาพิมพ์มาหรือเปล่านะแต่ก็ตีโปรเจกต์คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปขายเนี่ยผมไปขายคอตรงนี้นะครับปรากฏว่ามันวิ่งต่อนะ อ่าไปอย่างที่พี่เขาพิมพ์ไว้แหละนะมันวิ่งต่อไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ สี่พันเก้าสิบสอง นะนี่มันไปมง สี่พันหนึ่ง แล้วก็ หมดแรงนะเพื่อนๆตรงนี้ก็เลยแบบเฮ้ยพอชนตรงนี้แล้วจถึงที่หมายจบการนำทางไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยหมดแรงนะครับแล้วก็หล่นปิ้วลงมาเลยนะครับแต่ผมนะไปขายตรงตรงนี้นะครับแล้วก็มาขายอีกทีแถวๆตรงที่เดิมนี่แหละนะไม้นี้นี่ก็ได้กำไรจุกๆไปนิดนึงนะแล้วก็ดันนะครับดันนะ มารับแถวๆตรงนี้ไปอีกนะครับแถวๆตรงนี้ไปอีกนะครับตอนนี้ติดดอยไปแล้ว <laughs> อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับติดดอยรอบนี้เนี่ยก็ถือว่า มันมันก็ เหมือนมีกำไรมาจากรอบที่แล้วแล้วนะครับตัวนี้นะก็เอามาเทียบเคียงกับลูปก่อนหน้าแล้วกันนะยอดภูเขาใกล้ๆนะครับ หน้าตาโคตรจะคล้ายกันเลยนะ A B C อ่ะผมวาดอย่างนี้ไว้ก่อนนะเนี่ย A B C ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูว่ามีเด้งไหมนะเด้งแล้วรูดลงไหมนะคล้ายๆ Bitcoin เลยนะครับตรงนี้ก็ลุ้นๆแล้วแหละนะครับว่ามันจะโยกกลับมาเป็นขาลงไหมนะครับแต่เดี๋ยวมาดูในส่วนของ Time Frame Day กันก่อน Time Frame Day เนี่ยหน้าตาเหมือนล้ำหน้า บิตคอยน์ มา หนึ่งจังหวะนะครับเพื่อนชุดตรงนี้นะเพื่อนๆลองดูนะครับ บิทคอยน์ เนี่ยเพิ่งจะปิดเป็นเส้นเสี้ยนนะครับไออีเทอร์นะครับวันแท่งวันนี้นะมันปิดสีแดงเลยนะครับเพื่อนถ้าเป็นอย่างนี้นะนี่มันสัญญาณของ Evening Star หรือเปล่านะครับ ก็ผมว่าใช่นะเพื่อนก็จะมีแนวด้านล่างตรงนี้นะ ผมตีว่าเป็นแนวสุดท้ายแล้วเนาะที่แบบ จะกาวไหวนะครับ กาวหมดนะครับหมดจริงนะอันนี้นะก็ ถ้าลูดหลุด สามพันแปดร้อย สิบห้า นะ หล่นลงมาฟึดอย่างนี้นะ อันนี้คือ มันเป็นสัญญาณขายเรียบร้อยนะครับเพื่อน Time Frame Day ก็จะกลายเป็นแบบเฮ้ยมันน่าจะลงแล้วนะครับทีนี้นะครับก็บางทีมันอาจจะลงไม่ได้ลงยาวฟืดอย่างเงี้ยนะครับอาจจะลงแล้วก็ เพื่อที่จะขึ้นต่อไหมอันนี้นะอ่ะทำฐานใหม่หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนชุดตรงนี้นะครับมีโอกาสที่มันจะเป็น A B C อย่างเงี้ยนะครับอ่าเป็น flat นะครับ เป็นไปได้อยู่นะครับสมมติฐานนี้นะก็ยังอยู่ใน choice นะครับ แต่นะครับมันก็ไม่รู้นะมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับตรงนี้นะว่าเออมันจะเป็นแฟลตให้เราจริงๆไหมนะครับลงมาฟึดนะครับแล้วก็เด้งขึ้นอย่างนี้ไหมนะครับอันนี้ก็เหมือนรับเพื่อไปปล่อยข้างบนแหละนะครับผมว่านะก็มีโอกาสนะครับตรงนี้ผมยังมโนไว้อยู่นะว่าเป็นชุดอย่างนี้นะ A B อุ้ยเละนะครับ A B แล้วก็ C X นะครับเป็นอย่างนี้นะ A ตรงนี้อาจจะ sideway เป็น B แล้วก็ขึ้น C นะครับตรงนี้นะ เพื่อที่จบรอบแล้วก็รูดลงนะ ประมาณนี้นะอันนี้ที่มโนนะก็ยังมโนแบบแบบเดิมนั่นแหละนะครับแต่ตรงนี้นะก็มันลงมาเข้มๆไปทีหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนตรงชุดตรงนี้นะครับ ชุดตรงนี้นะชุดตรงนี้นะมันลง สามสี่ วันตรงนั้นนะมันลงมาแล้วตัวนี้มันขึ้นอืดๆนะ sideway up ช้าๆรอบนี้มันอาจจะลงเข้มๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะลงเข้มได้สักกี่วันนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองลองดูแล้วกันเนาะอาจจะ สามสี่ วันแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นหรือเปล่านะครับตรงนี้นะยังมี gap ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันแบบ มันจะลงปื้ดไปเลยไหมนะครับ อันนี้นะมาดู Sto ใน time frame day นะครับ Sto ของ day เนี่ยมันก็ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่นะเนี่ยมันลงมาอย่างนี้เอ๊จะทำ divergence หรอวะนะเนี่ยมันมันประมาณนี้นะตอนนี้มันก็ขึ้นไปนะแต่ราคาเนี่ยทำ new high ในในโซนตรงนี้แล้วกันเนาะสี่ สี่พันหนึ่งร้อยเนี่ยมันยังไม่เคยขึ้นไปเนาะเนี่ยตัวนี้อาจจะลงมาเพื่อเคลียร์สัญญาณ อ่า overbought โซนทั้งโซนแล้วหรือเปล่านะลงมาจิ้มเป็น oversold ไหมนะครับอ่าต้องลุ้นกันดูนะว่าตรงเนี้ยปื๊ดลงมาตรงนี้ทุบแรงปื๊ดลงมาเลยนะแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะให้รับแล้วกันเนาะถ้าเกิดมันลงมาเข้มๆจริงๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูแท่งเทียนกลับตัวใน time frame day แล้วกันเนาะผมว่าจะประมาณนั้นเนาะ ตอนนี้แท่งด้านบนเนี่ยมันดูเป็น evening นะก็เสียวนะครับเพื่อนจะประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูอินดี้ตัวอื่นกันนิดนึงนะครับ แมค ดี นะ แมค ดี ที่ มัน cross ลงตั้งนานแล้วนะอ่ะในของ day นะ ก็ ลุ้นนะลุ้นว่ามันจะ cross กลับคืนนะครับแต่ว่าตรงนี้มันก็ไม่ cross หรอกนะเพื่อนๆ มันน่าจะไหลลงนะไหลลงเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็รอดูแล้วกันเนาะว่ามันจะออกอีท่าไหน ดีไม่ดีนะตรงนี้จบคืนแม่งลงเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยปืดลงมานะอ่ะ แล้วก็ พอถ้าเราเล่นสูตร แมค ดี ตรงเนี้ย พอเรา cut ปุ๊บแม่งเด้งนะในในแท่งราคาแล้วกันเนาะเนี่ยตรงนี้ <laughs> เนี่ยเหมือนเหมือนลงมาตรงเนี้ย cut ปุ๊บ กลายเป็นเหมือนโซนที่ควรจะต้องรับแทนอะไรประมาณนี้แหละนะก็ตรงนี้รอลุ้นดูนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาย่อยสี่ชั่วโมงกันดูดีกว่านะครับ โอเคโหมันลงเข้มเลยว่ะเพื่อนๆนี่นะเพื่อนลองดู นี่ลงมาเปี้ยงเลยนะครับเพื่อนก็ไม่รู้ว่าจะมีปาฏิหาริย์เด้งขึ้นแบบเบาๆตรงนี้ไหมนะครับตรงนี้จริงๆนะเอาเพื่อนๆลองดูนะแท่งก่อนหน้านะครับเพื่อน พอถึงแนวรับดีกว่านะนี่แนวรับตรงนี้นะครับ เพื่อนลองดูอดีตมาเทียบเคียงแล้วกันเนาะ มันจะต้องมีคนคิดว่าเฮ้ยนี่มันแนวรับครับนี่นะอ่ะ แล้วก็รับของเนี่ยมีแท่งเป็นเสี้ยนตรงนี้นะ สังเกตดูดีๆมันมีเสี้ยนขึ้นไปนะเพื่อนแท่งตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครติดลองอยู่นะครับก็ exit ไปแถวตรงนี้ได้นะครับเด้งขึ้นไปเนี่ยเด้งให้ให้ไปขายนะครับแล้วก็มันอาจจะรูดลงต่อนะครับอันนี้นะก็ตั้งไว้เป็นข้อพิจารณาแล้วกันเนาะ อ่ะชุดตรงนี้นะครับก็มันยังไม่ไม่หลุดนะครับเพื่อนนี่มันมีการต่อสู้กันอยู่นะครับผมขอวาง alert รอไว้นะครับแถว อ่า สามพันแปดร้อยยี่สิบ โซนนี้นะถ้าหลุดนะผมคงต้องคัดไม้ที่แบบติดๆอยู่นะครับคือคัดทิ้งเลยนะไปรับใหม่ดีกว่านะครับทุนดูไม่ค่อยดีตรงนี้นะครับ แถมลงเข้มๆนะครับแถม day เป็น morning เอ้ย evening นะ evening star นะครับก็ลุ้นดูนะตรงนี้นะ ไม่แน่นะมันอาจจะเด้งขึ้นไปก่อนแถวสักใกล้ๆ สี่พัน นะครับแล้วก็ลูดลงนะอ่ะอันนี้ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้นะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับนะครับเพื่อน ห้ามพังนะ พังลงมานะลงไปเฝ้าด้านล่างมีแนวรับต่อไปเป็น สามพันหกร้อย โซนๆนี้นะครับ จะมานี้เลย อินดี้นะอินดี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่ต่ำห้าสิบลงมาแล้วนะครับเพื่อน cross ห้าสิบลงมาแล้วตัว Sto นะก็ มีแนวนะมีแนวว่า อืมจะลงมา oversold หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะก็ลุ้นๆนะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Ethereum เนาะใน time frame สี่ชั่วโมง แถมอีกนิดนึง เอ็ม เอ ซี ดี cross ลงแล้วนะครับเพื่อนอ่ะ ก็รอดูนะ รอดู แต่ว่าผมว่ามันลงนะ ผมแทงหวยว่ามันลง โอเคครับ ถัดมานะมา time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้กาวหมดนะครับ กาวหมด กาวหมดก็ เดาว่าลงไว้ก่อนนะครับ อ่า มา confirm ด้วย time frame หนึ่งชั่วโมงกันนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆก็ มีอารมณ์ประมาณว่า เมื่อลองดูนะ สังเกตดูตรงนี้นะ ชุดที่จะให้รับนะครับใน Sto นะฟึบฟึบฟึบสามตัวนี้นะครับ มันก็ดูแบบอ๋อ sideway แล้ววันนี้ sideway up นะครับ ยก low นะครับ แต่โดนแท่งพิฆาตชุดนี้มานะครับเพื่อน พอพิฆาตอย่างนี้เนี่ย แปลง่ายว่าตรงชุดนี้โดนทำลายทิ้งไปนะครับ ก็ไปดูเทียบเคียงกับชุดก่อนหน้าแล้วกันเนาะ ถ้าเล่นสูตรนี้ไปเนี่ยก็ตรงนี้มันพังแล้วเนาะก็รอจังหวะเด้งขึ้นนะครับ ไปขายก่อนเลยนะ แล้วเดี๋ยวมันอาจจะพังยาวนะครับเพื่อนอ่าจะประมาณนี้เนาะก็รอลุ้นดูนะ ตรงนี้เนี่ยในชุดย่อยจะมองเป็นชุด เอ บี ซี แล้วแหละนะครับ แล้วก็ตรงตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอดูนะว่า อืม retracement กลับคืนมาเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ ถ้าใจดีขึ้นมา หกสิบเอ็ดจุดแปด ถ้าใจไม่ดีนะ ลงมาขึ้นมาแถว แถวแถว ศูนย์จุดห้า นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม mark alert รอไว้ตรงนี้นะ อาจจะต้องพิจารณาขายขายออกหน่อยนะครับ เดี๋ยวบาดเจ็บนะครับเพื่อนไม่ใช่อะไรนะครับ ตรงนี้นะก็ ลุ้นๆนะว่าให้มันเด้งขึ้นนะ เออเด้งขึ้นผมจะ exit อ่า position ที่ผมไปรับรับมาแถวแถวโซนนี้แหละนะ เท่าทุนก็ยังดีนะครับเพื่อนเนี่ยนะก็ออกแนว เอ บี ซี แล้วก็เด้งขึ้นตรงนี้นะอ่า ถ้าใจดีอย่างที่ว่านะ เด้งขึ้นตรงนี้จึ้งนะครับ ไปแถว สี่พัน ถ้าเกิดได้ สี่พัน เนี่ย เดี๋ยวจะ short ลงมานะ อ่า <laughs> ปื้ดลงมาอย่างนี้นะครับ ไม่รู้นะว่าออกท่านี้ไหมนะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็ ดีไม่ดีนะหลุดลงไปข้างล่างเลยนะเนี่ย เสียวๆไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ชุดตรงนี้นะครับ อ่า ต้องบอกเพื่อนอย่างนี้ก่อนว่า เดี๋ยวว่าเอ๊ะมัน โทษนะครับ ว่ามันจะเด้งไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ตรงนี้นะ มันเป็นหนึ่งชั่วโมงลงมา oversold แล้วนะครับเพื่อนบางทีเนี่ยมันอาจจะฟอร์มหัว ฟอร์มชุดเด้งขึ้นเด้งลงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อ่า เป็น sideway อย่างงี้นะครับ ก็ถ้าเกิดหนึ่งชั่วโมงขึ้นมา overbought นะครับ ไม่รู้มันขึ้นมาให้ไหมนะ overbought แล้วมันไม่ผ่าน high นะครับ มาแถวแถวเป้าอย่างที่ว่านะ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดหก ตรงนี้นะ ก็ผมจะ sell ลงมาตรงนี้นะ ก็เล่นใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จะประมาณนี้เนาะคือขึ้นมาตรงนี้นะครับ sell แล้วก็วาง cut ไว้แถว สี่พันสี่สิบสี่ ตรงนี้นะ นี่คือแผนของผมนะครับ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหม <laughs> นะเนี่ย short แถวๆใกล้ๆ สี่พัน นะครับ อ๋ออันนี้อันนี้เป็น long นะ short ใกล้ๆสัก สี่พัน อ่าสัก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ วาง cut ไว้แถวโซนตรงนี้นะครับ นี่เสียหายไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเพื่อน เล่นสัก ห้าเอ็กซ์ นะครับขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ gap ที่ลงเนี่ย ผมเดา project ไปเลยนะ เอา สามพันหกร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะ กิน gap โอ้ยหนึ่งต่อห้านะ คิดแค่คิดก็รวยแล้ว <laughs> นะครับ จะประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะว่าจะออกแนวนี้ไหมนะครับ จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่า ท้ายคลิปนะครับขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าทั้ง Bitcoin และ Ethereum นะผมว่าเริ่มติดแนวต้านใหญ่นะครับ อันนี้เป็นการเดานะ แต่ว่าของ Bitcoin เนี่ยยังดูแบบต้องลุ้นพรุ่งนี้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนของ Ethereum นะครับก็ปิดแท่ง day วันนี้เนี่ยดูแล้วแบบน่าจะออกทรงแบบเป็นอ่า Evening Star นะครับ ก็ในชุดย่อยๆเนี่ยอาจจะมีเด้งขึ้นบ้างนะครับ แต่ว่าผมว่าเด้งเพื่อลงต่อนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะว่าจะออกแนวนั้นไหมนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะครับ Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer กันด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว